เมื่อมาถึง จอดก่อนเพื่อนเลย จะจอดอยู่ในลักษณะนี้ ต่อท้ายไว้ เพื่อที่จะเห็นอะไร คนฝั่งนี้ก็จะเห็นฝั่งคนขับ คนฝั่งซ้ายก็จะเห็นฝั่ง ผู้โดยสารถูกไหมครับ มันจะได้ cover ได้ทั้งสองฝั่งขณะรอเพื่อนมา ต่อมารถคันที่สอง เขาเรียกรถ cover เนี่ยนะครับรถ cover หรือรถผู้ช่วยคนที่หนึ่งรถผู้ช่วยคันที่หนึ่ง จะเมื่อมาถึงถ้ามีมาเสริมให้จอดอยู่ในลักษณะนี้ ถ้าเป็นรถจักรยานยนต์ก็จอดแอบด้านข้างไปไม่ต้องมายุ่ง เห็นไหมครับ แต่ถ้ามีรถยนต์มาสองคันขึ้นไปก็จอดคันที่หนึ่งคันที่สองจอดในลักษณะนี้ ไม่จอดเหลื่อมคันหน้าเกินไป เพราะเมื่อไหร่ที่ท่านจอดเหลื่อมคันหน้าเกินไปครับ เกิดอะไรขึ้น มุมยิงคนร้าย เยอะขึ้นใช่ไหมครับ เวลาเขาจะยิงเรามันง่ายเกินไปง่ายขึ้นนั้นแล้วจอดให้มันอยู่ในลักษณะนี้ ไม่เหลื่อมเกินไป แต่เราสามารถ เห็น ในรถได้โอเค ครับ ขอตัวแทนคนร้ายคนหนึ่งคนพร้อม โอ้ย นั่งรถเลย เอาพี่แก้ว รถจวนรอ ตำรวจสี่คนจะซ้ำได้ไหม แสดงอาชีพ แสดงอาชีพ